สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับเช้านี้นะครับก็มาดูนะครับว่า ย่าผากับพ่อปู่ผ่องนะครับ ก็มาใส่บาตรกันใน ตอนเช้านี้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในเช้าๆของทุกวันนี้นะครับ แล้วรวมถึงแม่คำใสด้วยนะครับก็ใส่บาตรกันใน ตอนเช้าของทุกวันนะครับ นะครับก็ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ จะหันหลังกลับแบบนี้นะครับนี่นะครับ
น้ำใส่บาตร
นะครับแล้วนี่ก็ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่ สดใสนะครับ
ไปแล้ววันนี้ไม่ได้เอากล้องมาเลย
มารับมา
นะครับ
เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
เป็นไหนขาตาเศร้าหรอ
เศร้าเลยแห้งเลยครับ
นี่ครับขาตาชาญ
คุณตาเป็นยังไงมั่งดำนา
โอ้ก็
ไง
วันนี้ก็ดีละ ก็สบายดีอยู่ ก็มีคนบ้านเขาไปช่วย
กี่วันแล้วคะดำ
<laughs>
3 วัน
3 วัน
หัวหน้า
3 วันแล้วนะ
นี่นะครับ
กินไปดำมาแล้วว่าไง
หัวหน้าทีมเขาไปดำแล้วก็ตรงนะ
ได้เครื่องทงแล้วบ่
ถึงแล้ว
เครื่องแล้ว
ถึงแล้ว
อ๋อ
มันนี่ก็มือเนี่ยคือสีเบิดจะดอกคือว่า
บ่ กล้างามเนาะพอเนาะ
โอ้
งามอยู่ค่ะ
ไม่ทำ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายเรา
ถอนง่ายอยู่บ่ค่ะ
ง่ายอยู่เด้
อ๋อ
100 บาทครับเมื่อวาน
เดี๋ยวตาไปเอาผ้าก่อน
ลืมใส่รองเท้าบูท
เมื่อนี้บ่แม่นลุงพลป้าแตนบ่แม่นสิไปซอยบ่
เออป้าแตนที่ไปอยู่ลุงพลน่ะบ่ได้ไปดอก
บ่
ท่านไปก็ไปตัดหญ้าสวนยางนั่นล่ะ
อ๋อ
เออพอให้ไป ตัดหญ้าสวนยางก่อน
หนูได้ยินเพิ่นคุยกันแว่วๆนะหนูก็ยังบ่ทันได้ยินชัดเจนดอก
จะเฝ้าไป คุยกันแว่วๆอยู่ มัน หลายอย่าง
ครับ
จ้า
มันหลายอย่างเขาเอาไปออกข่าวหลายอย่างมันอย่าเฝ้าอันนั้นบอกกันตามตรงนี่ละ
ผม
จ้า
เขาไปพาดหัวข่าวจังสันจังสี่แต่มันบ่ทัน เรื่องมันจบจะก่อนมันหยังก่อน มันยังสิดีกันเองดอกคนเฮา
จ้า จ้า
แต่ช่วงนี้บ่ทันอยากให้ไป
ครับครับ
จ้า
ให้ไปอยู่ลูกหลาน
เออ
ลุงพลก็ไปตัดหญ้าสวนยางเจ้าของก็ไป
จ้า จ้า
นี่นะครับไปแล้วนะครับ
เพราะว่าที่ของเขา
ตาชาญพูดได้น่าสนใจมากนะครับ
นะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับแล้วก็
เมื่อกี้ตาพูดได้น่าสนใจมาก
มี ส่วนจะใช่ครับผม
ว่า เอาในโพนะครับวันนี้
นี่นะครับ นะครับ
อาจารย์บอกว่า ลุงอาจจะไปตัดหญ้าที่สวนยางนะครับ
ใช่ครับ
คิว ลุงอาจจะไปตัดหญ้าที่สวนยาง แล้วป้าแตนอาจจะไปดำนานะครับ
ครับผม
ก็รอลุ้นกันครับรอลุ้นกัน
เราลุ้นกันนะครับ
น่าจะเป็นอย่างไร
เราก็จะมาทำความสะอาดกับต้นฮักนะวันนี้นะ วันนี้ว่างแล้วเอาทำไมเร็วจัง